สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.3 ทุกคน วันนี้พบกับครูประสิทธิ์ชัยศิริในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้จะนำเสนอเรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ครับ เทคโนโลยีภูมิสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ หมายถึงวิธีการที่เกี่ยวกับการนำเอาวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการศึกษาความสัมพันธ์ ระหว่างสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติกับสังคม เป็นการนำเอาความรู้ที่ได้จากการรับรู้จากระยะไกล ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ และเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ มาประยุกต์ใช้ในงานด้านต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพมากที่สุด การรับรู้ระยะไกล Remote Sensing เป็นระบบการสำรวจเก็บข้อมูลเกี่ยวกับพื้นผิวโลก ด้วยเครื่องรับรู้ซึ่งติดไปกับดาวเทียมหรือเครื่องบิน เครื่องรับรู้ตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สะท้อนจากวัตถุบนผิวโลก จากนั้นมีการแปลงเป็นข้อมูลเชิงเลข ซึ่งนำไปแสดงเป็นภาพและทำแผนที่ การรับรู้จากระยะไกลมีกระบวนการทำงานดังนี้ 1. การรับสัญญาณข้อมูล โดยข้อมูลที่ได้จะอยู่ในรูปแบบของภาพหรือข้อมูลเชิงเลข 2. การวิเคราะห์ข้อมูล ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารสนเทศต่างๆ เช่น แผนที่ รูปถ่ายทางอากาศ ภาพจากดาวเทียม 2. ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ GIS เป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่ช่วยในการรวบรวม จัดเก็บ วิเคราะห์ ปรับปรุง และแสดงข้อมูลเชิงพื้นที่ของโลกด้วยระบบคอมพิวเตอร์ องค์ประกอบของระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ประกอบด้วย 5 ส่วน ดังนี้ 1. ข้อมูล ประกอบด้วยข้อมูลเชิงพื้นที่ และข้อมูลเชิงอธิบาย 2. ฮาร์ดแวร์ คืออุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ 3. ซอฟต์แวร์ คือโปรแกรมที่ใช้ในการกระทำข้อมูล 4. ขั้นตอนการดำเนินงาน หรือกระบวนการวิเคราะห์ คือวิธีการทำงาน การเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลอย่างมีขั้นตอน 5. บุคลากร คือบุคคลที่มีหน้าที่ในการจัดการระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ เพื่อให้ได้ผลที่มีประสิทธิภาพสูงสุด 3. เครื่องมือวัดลักษณะทางภูมิศาสตร์ 3.1 เทอร์โมมิเตอร์ ใช้วัดอุณหภูมิของอากาศ 3.2 บารอมิเตอร์ ใช้วัดความกดอากาศ 3.3 ไฮโกรมิเตอร์ ใช้วัดความชื้นของอากาศ 3.4 ไซโครมิเตอร์ ใช้วัดความชื้นสัมพัทธ์และจุดน้ำค้างในอากาศ 3.5 แอลติมิเตอร์ ใช้วัดความสูงของความกดอากาศ 3.6 แอนิโมมิเตอร์ ใช้วัดความเร็วลม 3.7 แอโรแวน ใช้วัดทิศทางลม 3.8 เรนเกจ ใช้วัดปริมาณน้ำฝน 3.9 วินเวนหรือศรลม ใช้วัดทิศทางลม 3.10 แพนิมิเตอร์ ใช้วัดพื้นที่บนแผนที่ 3.11 ซิสโมมิเตอร์ ใช้วัดคลื่นแผ่นดินไหว สำหรับวันนี้เนื้อหาข้อมูลเรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ก็จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ